แพรวพราวจัดใหญ่ค่ะ คอนเสิร์ตกลุ่มปิดนาริตะไลฟ์ EP 220 พี่น้อง มื้อนี้เป็น EP ปฐมนิเทศของวงแพรวพราวแสงทองค่ะ มื้อนี้มีศิลปินรับเชิญที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันดี และตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะเห็นการรำคู่กันอีกครั้ง นั่นก็คือแพรวพราวแล้วก็เด่นชัยค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ทุกคนก็สิได้เบิ่งแล้ว บอสแพรวกับเด่นชัยนะคะ เพิ่นจะกลับมาลำซิ่งคู่กันอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ใครอยากฟังลำซิ่งเด่นชัยแพรวพราว ขอเสียงแน่จ้า เด่นชัยวงสามารถท็อปไลน์ค่ะพี่น้อง จากก่อนหน้านี้นะคะ แพรวพราวกับเด่นชัยเนี่ย เพิ่นก็เคยอยู่วงร่วมวงเดียวกันเนาะ แต่ว่ามันก็สิมีเหตุผลของตัวเองของใครของมัน เพิ่นได้ออกไปใช้ชีวิตของแต่ละคนเนาะ แพรวพราวเพิ่นก็มีวงเป็นของเพิ่น ส่วนพี่เด่นชัยเพิ่นก็ไปอยู่กับวงของเพิ่นเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะคะ ห้ามพลาดค่ะ มื้อนี้มีแขกรับเชิญ ศิลปินรับเชิญ จากคณะหมอลำศิลปินภูไท นั่นก็คือปู่วีค่ะพี่น้อง ปู่วี วีรพงษ์ แล้วก็น้องคอปเตอร์ค่ะ แล้วก็พี่เด่นชัยค่ะพี่น้อง สามท่านนี้นะคะ จะมาเป็นแขกรับเชิญในกลุ่มปิดของวงแพรวพราวแสงทองนะคะ นาริตะไลฟ์รอบปฐมนิเทศมื้อนี้เนาะ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ กะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเลยนะคะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ จัดเต็มจัดใหญ่นะคะ นาริตะไลฟ์ปฐมนิเทศรอบที่ 220 ค่ะพี่น้อง หลายๆ คนก็เฝ้ารอดูเนาะว่าจะมีใครบ้าง ศิลปินรับเชิญในวันนี้ก็จะมีเจ๊สีพาเพลิน เจ๊สีพาเพลินก็มาค่ะพี่น้อง น้องคอปเตอร์ ปู่วี แล้วก็พี่เด่นชัยเนาะ แล้วก็นำทีมโดยบอสแพรว หมอลำสาวแพรวพราวแสงทองที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละค่ะพี่น้อง รีบๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มปิดเนาะ เดี๋ยวสิบ่ทันนะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ อ้ายเด่นชัยก็ไปรับบอสแพรวอยู่สนามบินเนาะ คืนนี้พบกับ FC แฟนคลับเต็มที่ด้วย มื้อนี้แม่แพรวบอกว่ามีบัตรฟรีเก้าใบจากพี่อรวรรณ มาลัยให้แพรวพราว 400 แม่เคนออสเตรเลียแจกตั๋วฟรี 20 ใบ ตั๋วฟรีห้าใบจากแม่เฒ่าเสี่ยวการ แม่เฒ่าเสี่ยเกียร์วัน พี่เมธตั๋วฟรี 10 ใบ พี่ปุ้มแจกตั๋วฟรีสามใบนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้บัตรฟรีตั๋วฟรีนะคะ ก็รีบไปลงทะเบียนกับบอสแพรวเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันบัตรฟรีก็ซื้อเข้ากลุ่มได้พี่น้อง บัตรละ 100 จักบาทก็บ่ อันข่อยก็ลืมเนาะ เพราะว่าบ่ทันได้ไปซื้อกับเพิ่น เนื่องจากว่ามื้อนี้ก็ติดภารกิจก็สิบ่ได้เบิ่งนำเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ไลฟ์สดบอกบรรยากาศนะคะ มาถึงแล้ววันนี้ หลายๆ คนก็ตั้งหน้าตั้งตารออยากเบิ่งแม่แพรวเนี่ยกลับมาไลฟ์สดเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เพิ่นไปทัวร์คอนเสิร์ตยุโรปกลับมา มื้อนี้บอสแพรวก็มาเริ่มเคลียร์งาน แล้วก็เริ่มเคลียร์วงว่าต่อไปนี้เนี่ยจะทำอย่างไรต่อไป จะเปิดฤดูกาลแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นรอบปฐมนิเทศ เตรียมเปิดฤดูกาลคณะหมอลำแพรวพราวแสงทอง เพิ่นก็สิเตรียมทีมเตรียมหยังของเพิ่นเนาะว่าอันรอบต่อไปฤดูกาลนี้เนี่ย มันจะมีอะไรแปลกใหม่เซอร์ไพรส์ FC แต่มื้อนี้เนี่ยก็คือเป็นมื้อที่เพิ่นเนี่ยตื่นเต้นมาก เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อปฐมนิเทศ มันตื่นเต้นเนาะ มันเป็นมื้อปฐมนิเทศของวง แล้วก็พูดคุยเคลียร์ใจกับน้องๆ ศิลปินในวงว่าที่ผ่านมาเนี่ยใครมีข้อบกพร่องตรงไหน ใครต้องปรับปรุงตรงไหน เพิ่นก็เปิดให้ FC แฟนคลับเนี่ยเข้าไปรับชมรับฟังค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้นะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือจะเป็น FC ของศิลปินท่านต่างๆ ที่จะร่วมตบท้ายเข้ามาซื้อบัตรกันเต็ม บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับของน้องคอปเตอร์เนาะคะ บ้านฮักต้าวดุกดิก บ้านฮักน้องคอปเตอร์ก็พร้อมเตรียมตัวสนับสนุนเต็มที่ แล้วก็มากับปู่วี วีรพงษ์เนาะคะ ศิลปินภูไทเนาะ มื้อนี้ศิลปินภูไทส่งตัวแทนนั่นก็คือปู่วีกับน้องคอปเตอร์ มาเป็นแขกรับเชิญในงานกลุ่มปิดนาริตะไลฟ์แพรวพราวแสงทองรอบที่ 220 ค่ะ แล้วก็มีเจ้าเจสซี่พาเพลิน แล้วก็มีอ้ายเด่นชัยเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายเด่นชัยท็อปไลน์ก็มาเป็นแขกรับเชิญ หลายๆ คนก็คงแบบห่างหายไปโดน ภาพจำที่เคยเห็นแพรวพราวกับเด่นชัยเนี่ยรำคู่กัน มื้อนี้ก็สิได้กลับมาเวียนมาบรรจบ จะได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง หลายๆ คนก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ ว่าวันนี้เนี่ยจะได้ชมศิลปินที่ตัวเองรักตัวเองชอบ มาลำคู่กันอีกแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็มาถาเบิ่งว่าเรื่องราวเนี่ยอาจจะเป็นยังไงในกลุ่มปิดมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็ขอส่งกำลังใจให้กับวงแพรวพราวแสงทองนะคะ และก็ส่งกำลังใจให้ศิลปินรับเชิญทุกท่าน แต่เชื่อได้ว่าศิลปินรับเชิญวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ สิมีแรงดึงดูด FC แฟนคลับหลายๆ ท่านให้เข้าไปชม ให้เข้าไปฟังการแสดงของแพรวพราวแสงทองในมื้อนี้เนาะ ของวงแพรวพราวแสงทอง เนื่องจากหลายๆ คนเนี่ยก็คิดถึงศิลปินของตัวเองที่ตัวเองชอบตัวเองมักเนาะ ว่าสิเป็นน้องเพลงพิมรดา ซึ่งน้องก็อยู่เพลงพิมรดาแสงทองเนี่ย น้องก็อยู่แพรวพราวแสงทองอยู่แล้ว บ้านฮักแม่ฮักเนี่ยก็เตรียมตัวกันเข้ากลุ่มแล้วสำหรับบ้านฮักน้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะ เห็นโพสต์ในกลุ่มน้องเพลงพิมรดานั่นแหละ FC แฟนคลับของน้องเพลงเนี่ยก็เตรียมตัวทำมาลัยเข้ากลุ่มไปหาน้องเพลงแล้ว ส่วนน้องคอปเตอร์เนาะคะ บ้านฮักน้องคอปเตอร์มื้อนี้แม่ฮักหลายๆ ท่านก็เตรียมตัวเข้ากลุ่มแล้วพี่น้อง แม่ฮักคอปเตอร์ แม่ฮักพ่อวีเนี่ยมื้อนี้ก็เตรียมตัวเข้ากลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แฟนคลับเจสซี่พาเพลิน ก็เตรียมตัวแล้วเหมือนกัน แฟนคลับของหมอลำเด่นชัยเนาะ เพิ่นก็เตรียมตัว เนี่ยแหละพี่น้อง มื้อนี้บอกเลยว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดแตกแน่นอน เพราะว่ามื้อนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์หลายๆ ท่านที่จะมาขึ้นกลุ่มปิดวงแพรวพราวแสงทองเนาะ มันทำให้หลายๆ คนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็บ้านฮักหลายๆ หลังเนี่ย ก็สิได้มารวมตัวกันเบิ่งศิลปินที่ตัวเองชอบบนเวทีแพรวพราวแสงทองเนาะ แต่ละคนที่รับเชิญมาเนี่ยก็คือเพิ่นก็สิมีบ้านฮักแม่ฮักเป็นของตัวเอง หลายๆ คนก็จะมีแม่ฮักจากหลายๆ บ้านเนี่ยตามมาเชียร์ แล้วก็ตามมาให้กำลังใจ ซึ่งเฮาก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่รอชมผลงาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับวงมาตลอด บ่ว่าเพิ่นสิไปแสดงไปร้องอยู่ไสก็ขอชื่นชมเพิ่นมาในการบริหารเนาะ เพิ่นก็บริหารคนเดียวพี่น้อง แล้วก็ต้องคิดงานคิดคอนเซปต์อะไรหลายๆ อย่าง แล้วก็เพิ่งกลับมาจากยุโรปได้บ่ถึง 2-3 มื้อเนาะพี่น้อง ได้กลับมาจากยุโรป 2-3 มื้อเนี่ยพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดอาทิตย์เนี่ย เพิ่นก็ต้องมาเริ่มงานกลุ่มปิดไลฟ์รอบปฐมนิเทศแล้ว แต่ว่ากะบอสแพรวเพิ่นก็ยังดีเด้พี่น้อง เพิ่นก็ยังมีแม่ยุ้ยนะคะ ที่ยังอยู่เคียงข้าง ยังคอยเคียงข้างเป็นกำลังใจ แม่ยุ้ยก็บอกว่าตื่นเต้นเนาะรอบนี้ สำหรับกลุ่มปิดปฐมนิเทศรอบนี้ แม่ยุ้ยก็ออกมาไลฟ์ทักทาย FC แฟนคลับนะคะ บอกว่าตื่นเต้น มื้อนี้อะกลุ่มปิดเป็นกลุ่มปิดรอบปฐมนิเทศเนาะพี่น้อง เป็นปฐมนิเทศ เพราะว่ามันก็เลย มันมีแขกรับเชิญหลายท่านมา มันก็สิเฮ็ดให้วงแพรวพราวแสงทองเนี่ยตื่นเต้นมากกว่าเดิม เพราะมันมีแขกรับเชิญหลายๆ ท่านมาที่ว่าค่อนข้างที่มีคนรู้จัก แล้วก็มีชื่อเสียงหลายๆ ท่าน แล้วก็มี FC แฟนคลับที่หนาแน่นเหนียวแน่น แล้วก็สิตามมาให้กำลังใจในกลุ่มปิด เชื่อได้ว่ากลุ่มปิดเนี่ยยอดทะลุแน่นอนสำหรับกลุ่มปิดแพรวพราวแสงทองในมื้อนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแพรวพราวแสงทอง เป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญทุกท่าน มื้อนี้ผู้ใดยังบ่ทันได้ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วก็รีบๆ เลย ซื้อบัตรซื้อตั๋วตบท้ายเข้ากลุ่มปิดอย่างด่วนๆ ค่ะ เดี๋ยวจะพูดกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ